แบบนี้เลยค่ะสวัสดีทักทายเออยายเฮาสุขูสุขคนค่ะทักทายจากรัสเวสเวอร์จิเนียประเทศสหรัฐอเมริกากับน้องพิมพ์มีสีอีสาน USA ค่ะบรรยากาศทงไฮทงหน้าบรรยากาศชนบทค่ะพี่นองนี่คือการนำเสนออีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนไทยในต่างแดนค่ะที่ใดหาอยู่หา,หากินอยู่กับธรรมชาติอยู่กับบรรยากาศคือจังอีสานบานเฮาค่ะ นี่เป็นบรรยากาศจากรัสเวตเวอร์จิเนียค่ะพี่น้องขาอยู่ทางโซนตอนใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะจา้ารัตนีขึ้นซื้อในเรื่องของผู้เขาและกับปลาหม่เอื้อยอายหลายคนที่พึ่งเขามาเนาะค่ะกะสามารถรับชมวิดีโอย้อนหลังได้เด้อจ้าว่าเพจในหน่อยของน้องพิมพ์มีนี่เป็นจังใดมากจังใดจังใดมานําเสนอให้พี่น้องเข้าได้รับชมรับฟังนาเนาะค่ะมาร์คสควอดสิเป็นสีเหลืองซูกินีสิเป็นสีเขียวจากพี่น้อง ซ้ำนี่ค่ะพอดีเก็บนะคะนี่ค่ะปล่อยให้ง่กวกานี้นะคะกะสีบปแฉบนะาจางามค่ะค่ะพี่น้องเก็บทุกมือเลยค่ะกระเจี๊ยบสีเขียวของเข้านะคะพี่น้องคะหรือว่าภาษาอังกฤษเอิรนว่าโอคระคะโอคระนี่นะคะน้องพี่มีกะเห็ดไปดองใดคือกันจะพี่น้องคะหรือบอ่าสั้นกะเก็บไว้ทักินนะคะสดๆดค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้องพิมมีเคยทดลองแล้วนะคะก็คือเอาไปดองจ้ะพี่น้องคะ่ะวิถีชีวิตของผู้คนในหลัดนีเนาะคะ่ะกะเห็ดอาชีพฟ้ามเป็นหลักค่ะพี่น้องคะน้องพิมมีกะได้นําเสนอให้พี่น้องเข้าได้เบื้องหลายวิดีโอแล้วเนาะจ้าบ่ระว่าสิเป็นฟ้ามงวัวฟ้ามข้าวโพดฟ้ามถั่วเหลืองต่างๆเนาะจ้าหนึ่งในนั้นนะคะกะเป็นน้องพิมมีกับครอบครัวะคะ่ะที ถือว่าเป็นการนำเสนอวิถีชีวิตเนาะค่ะของคนที่อาศัยอยู่ในชนบทจะพพ่นงค์ค่ะทุกบ้านทุกคู่เรือนเนาะค่ะกะซิมีสวนพักนะคะเป็นของเจ้าของประมาณละจัตพ่นงค์ค่ะเพราะว่าช่วงหนาห่อนหรือว่าหนาซ้ำเมือยอยู่นี่เนาะค่ะกะบดนดจะดังนั้นแล้วนะคะกะผ้ากันฝ่าปูพักและกะเก็บถนอมอาหารไวทกินในช่วงหนาหนาหัว้เนาะจ้าแปงปั่นพอลุ่งแม่ป่าไปกินแน่จ้ะพ่นงคงค่ะกะเลือ หัวนี่หัวสุดท้ายเนาะคะ่ะนี่ค่ะกล่องตีลังกานี่ค่ะพี่น้องแม่งนะคะมาแรงเริิมมากแหละจ้ะนี่ค่ะเริิมมากกัดกินใบของเขาแล้วนะคะน้องพี่มีกะสิพาพี่น้องเขามาเก็บเลยนะคะมือนี่ลาก็ดส่วนใบกะเอาไปให้ไกลนะคะอยู่ฟาร์มนะจ๊ะ เอามีดกับใ้เอามาพี่น้องดอกงามค่ะจ่ามามาเลิมเก็บกันเลยค่ะน้อนเริ่มกินค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้โดนก็ได้แล้วนะคะ แบบนี้เลยค่ะอันนี้เอาออกนะคะอันได้นอนกินก็เอาออกค่ะแน่นๆ่เลยค่ะสำหรับแปลงนี้เนาะค่ะเลยอายหลายคนกัะถามกันข้ามาว่าคือ,อยังจะพี่น้องนี่ก็คือกระเจี๊ยบจ้ะ ระเจี๊ยบสีเขียวของเข้าเนาะค่ะพี่น้องคะหรือว่าภาษาอังกฤษเอินว่าโอค,คัาโอครลนี่นะคะน้องพี่มีกะเห็ดไปดองใดคือกันจะพี่น้องคะหรือบ่สั้นกะเก็บไบทักินนะคะสดๆดดค่ะพี่น้องแต่ว่าน้องพี่มีเคยทดลองแล้วนะคะก็ะคือเอาไปดองจะพี่น้องคะรสชาติแซ่บดีคืออย่างนีนจานี้ค่ะมักกระเจี๊ยบเขียวจะพี่น้อง S แ s ่แข็งไว้ค่ะกินในหนาหนาวก็ะไดจะพี่น้องค่ะเอามาหนึ่งนะคะสามารถเก็บแ s ่แข็งไวไ้ใดน้ำเนาะค่ะนี่ค่ะกำลังออกหมากจ้ะมากของเขากระเป็นลักษณะนี้ค่ะ เห็นแปลงพักแปลงใหญ่ๆแบบนี้เนาะจ้ะเลยอายกะถามกันข่ามาว่าโบเมยอยบ๊ปลูกไปยังหลายแถวสันนะคะพี่น้องคะบางคนกะแนะนํามาให้ปลูกขายเนาะจ้ะพี่น้องคะซึ่งน้องพี่มีกะกําลังศึกษาอยู่จ้ะพี่น้องคะบางขั้งกะเคยทรงออนไล่ไปขายยุทเนาะจ้ะพี่น้องคะแต่ว่าพืชพักนะคะกะต้องมีแบบแพ็กเกจที่สมบูรณ์นะคะพี่น้องคะกว่าจะทรงขามไปแต่ละลัดได้เนาะค่ะกะ เฮียวเฉาแน่ er นะคะดังนั้นแล้วน้องพิมมีก็เลยบกคอยทีสิประทับใจปันไดเน้วจากพี่นองค้าซึ่งทาสิลงทุนเห็ดขักๆก็ต้องมีแบบถุงแซ่แข็งนะจ๊ะพี่นองค้านะคะแผกใส่กองยางจบเจือกองโฟมแบบดีน้จ๊ะพี่นองค้าซึ่งกะ ถือว่านะคะใส่ตนทุนหลายเติบนอกจากพี่น้องค่ะน้องพิมมีก็เลยนะคะแป้งปั่นเพื่อนบ้านแดงปั่นพีคนไทยถีออยู่ออหอดหลอเผานะี่ะค่ะกะถือว่าเป็นความสุขได้แล้วเนาะคะ่ะเมื่อกี้กะเป็นทัวฝฟักงาวนะจ้ะถี่ย่งบอออกดอกค่ะพี่น้องค่ะลากะเป็นมะเขือเทศจ้ะถี่น้องพิมมีกะสิเหตดซอสมะเขือเทศอีกคือเก่าเหรอจ้ะพี่น้องค่ะเก็บไว้นะจ้ะถากินโดนๆนะคะพี่น้องส่วนตัวนี้เนาะ,ะค่ะกะถือว่าเป็น ทีน่าสนใจของพี่ๆหลายคนนะจ๊าสอบถามกันเข้ามาจ้ะพี่น้องค่ะเป็นบวกฝรั่งค่ะมาเบิ่งกัน่ามมอร์นี้สิมหมากโบเนาะจ้าขนาดซํานี่สีพอดีเก็บค่ะพี่น้องนี่ค่ะสควอชส,สีเหลืองนะคะซูกินี่สิเป็นสีเขียวเนาะจ้าน้องพี่มี่เฮดไฮเบิร์นแล้วนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ้งค่ะนะคะมาร์คสกวอดิิเป็นสีเหลืองซูกีนี่ิิเป็นสีเขียวจากพี่น้องซ้ำนี่ค่ะพอดีเก็บนะคะนี่ค่ะปลอยให้ยหญ่กานี่นะคะแก่สีบร่สเนะจ๊ะงามคักค่ะพี่น้องเก็บทุกมือเลยค่ะ ปักผิดสายพันธนีนวยหง่ไงพี่น้องคะตะวาน้องพี่มีมากรดฉาติเขานะคะไก่เคี่ยงนะคะเพ็ดคือหมากผิดอยู่ไทยเหาานะจ้ะนี่ค่ะเพ็ดหน่อยเพ็ดนี่เนาะค่ะกะบุมีอย่างหลายจากพี่น้องค่ะกะนำเสนอเรื่องเาวาเนาะค่ะชีวิตทีอาศัยอยู่ในชนบทอเมริกาถือว่าเป็นคนไทยในต่างแดนคนหนึ่งกะว่าใดเนะจ้ะ ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักบางส่วนค่ะที่น้องพี่มีเก็บมาได้แล้วนะคะน้องพี่มีกับสีมะเห็ดนะคะวิธีการถนอมอาหารจะไวทกินในช่วงหนาหนาวหนาหิมะนะคะกัเป็นวิธีง่ายๆจะพี่น้องคะที รุ่นพี่เพิ่นบอกต่อมานะคะน้องพิมีก็เอามาเห็ดตอนะคะเป็นการลวกด้วยน้ำห้อนนะคะแล้วก็เอาไปนอกด้วยน้ำเย็นแค่นั้นจากพี่น้องค่ะแล้วก็นำมาปั่นเป็นก้อนๆน,นะคะแพ็คถุงแพ็คถุงสูญญากาศไข่เรียบรอยเนาะจากพี่น้องค่ะก็สามารถค่ะเก็บไว้ได้กินได้โดนๆแล้วเนาะจ้ะวิธีการทำกนง่ายๆนะคะผู้ใดอยู่ต่างแดนกะลองเอาไปเห็ดต่างเบิง่งเนาะจากพี่น้องค่ะหนา,นาวมากนะคะกะยังมี ภักิตูหอมๆนะคะแก่ไซนโนไม่สดน้ำหอนๆน,นะจ้าถือว่าเป็นเ e อียงทีมีสุยางสุนแนลนะจ้ะพี่น้องคะฝากติดตามผลงานนำกันไปเรื่อยๆนาเด้อจ้าเอาไว้พอกันวิดีโอหนาค่ะสวัสดีค่ะ